ทุกคนคะหลังจากที่ปอเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จในการที่ลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ได้ลดไขมันพอกตับได้แล้วเนี่ยนะคะแต่หลายคนบอกว่าทำได้ยังไง
อืมก็กินคุรุคุมินนะครับวันละ2เม็ด
แค่นั้นเองนะ
นะครับกินต่อเนื่อง
นี่อันนี้เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเราใช้เทคโนโลยีนะคะในการที่ดึงสารสำคัญนะคะของเคอร์คูมินอยด์มาบวกกับสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องกินคู่กับพริกไทยดำจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถนำสารที่มีประโยชน์ในเนี้ยนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองคราวนี้หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยพูดแค่นี้เชื่อได้จริงหรือเปล่าอันไหนๆออกมาแล้วเอากินเลย
อ่ะนี่นิ่ม
เรามี นี่ผลงานวิจัยค่ะจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะนี่มีการ paper รับรองบอกแล้วว่าของเราเนี่ยดีจริงวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ได้นะคะมีผลงานวิจัยว่าคุรุคุมีนค่ะตัวนี้นะคะสามารถช่วยลดการสะสมของไขมันในเซลล์ตับได้ลดไตรกลีเซอไรด์ได้และที่สำคัญเด็ดกว่านั้นคือรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ทำลายเซลล์เนื้อตับด้วยนะ
ๆอืม
ตับเราไม่ตายด้วยนะอ่ะมาดูนี่เลยอันนี้นะคะเป็นเซลล์ตับนะคะของมนุษย์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเซลล์ปกติจะมีลักษณะแบบนี้อันเนี้ยเกิดภาวะไขมันมาพอกในตับค่ะและเมื่อรับประทานคุรุคุมินไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมตัวไขมันลดลงมากและที่สำคัญยังสามารถเก็บเซลล์ของเนื้อตับเอาไว้ได้เทียบเท่ากับอะไรคะเทียบเท่ากับยาลดไขมันค่ะนี่แหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าวันนี้เราเอาผลงานวิจัยนะคะมายืนยันอีกหนึ่งเสียงแล้วกัน
อืม
จากผลการตรวจสุขภาพนะคะของปอนเองที่แบบลองเองกินเองนะคะแล้วดีจริงนะคะจึงอยากบอกต่อให้กับทุกทุกครอบครัวเลยค่ะจะได้มีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากไตรกลีเซอไรด์นะคะไขมันพอกตับแล้วก็คอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ
อืม